สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Wilds Video ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ไปลองไปเล่น Monster ตัวใหม่ Omega Planetes กันแล้วหรือยังนะครับ ต้องบอกว่าเป็น monster ที่โคตรโหดนะครับ ยากพอหรือยังนะครับ บอกแล้วว่าอย่าไปกระตุกต่อมแคปคอมนะครับ ไปบอกว่ามอนเขาไม่ยากไม่ยากนะครับ เจอไปเลยนะครับ เป็นยังไงล่ะ ตัวผมเองตอนนี้ก็ยังตีแบบ Savage ไม่ผ่านเลยนะครับ วันนี้เราจะมาลองพูดถึงโอเมก้ากันดูคร่าวๆดีกว่านะครับว่าเราจะชนะไอ monster ตัวนี้ได้ยังไงนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมผ่านแบบธรรมดาแล้วนะครับ ซึ่งโอเมก้าเนี่ยมันจะมีแบบธรรมดากับแบบ Savage นะครับ Savage ก็คือตัวม่วงนั่นเองนะครับ ในเกม Final สิบสี่ เนี่ยเขาจะเรียกมอนหรือว่าบอสแบบยากสุดของเขาเนี่ยว่า Savage นะครับเออซึ่งไอ้ Quest Savage อ่ะมันจะปลดล็อกหลังจากที่เราชนะแบบธรรมดาแล้วนะครับ แบบธรรมดาเนี่ยมันจะอยู่ใน Quest Assessment ของเรานะครับ ถ้าเราไปรับ Quest ทำปกติไอ้ Quest ธรรมดาของเราจะเป็น Quest ตัวนี้นะครับ จะต้องมี เอช อาร์ ที่ สี่สิบเอ็ด ก่อนนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราผ่าน Quest นี้แล้วนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยผ่าน Quest นี้แล้วนะครับ เราจะได้ Quest อันนี้มานะครับ ก็คือ Quest แบบ Savage นั่นเองนะครับ Quest แบบ Savage เนี่ยจะใช้ เอช อาร์ หนึ่งร้อย เลยนะครับ แต่คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะถึง เอช อาร์ หนึ่งร้อย กันแล้วนะครับ เป็นโอเมก้าตัวม่วงนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็น monster ที่โคตรโหดนะครับ โหดมาก ผมตีตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงไหนเลยนะครับ ซึ่งวิธีการจะผ่านในเจ้า monster ตัวนี้เนี่ยผมก็ไปดูคลิปของหลายๆคนมาเหมือนกันนะครับ แบบธรรมดาเนี่ยไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ยากแหละ แต่ก็ไม่ได้ยากจนถึงว่าเราผ่านไม่ได้นะครับ เพราะผมเองก็ผ่านได้เล่นแบบโซโล่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมแนะนำให้เล่นแบบโซโล่ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ mechanic นะครับ ไปจอยคนอื่นทำให้แบบ quest คนอื่นล่มนะครับ ซึ่งแบบโซโล่อะวิธีการเล่นของเขาเราจะไม่ได้เล่นโซโล่โซโล่ขนาดนั้นนะครับ เราจะต้องเล่นกับ เอ็น พี ซี นะครับ ซึ่งถ้าเราเอา เอ็น พี ซี ไปด้วย สี่ คนอะ quest ของโอเมก้ามันจะเหมือน quest ของเบฮิมอสก่อนหน้านี้นะครับ ถ้า monster ตัวอื่นอะเราเล่น หนึ่ง คนเลือดมันจะน้อยที่สุดนะครับ แต่ถ้าเราเล่น สี่ คน สาม คน สอง คนขึ้นไปเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดขึ้นมา แต่โอเมก้าไม่ใช่แบบนั้นนะครับ มันเหมือนเบฮิมอสคือเลือดมัน fix ตลอดจะเล่น หนึ่ง คนหรือจะเล่น สี่ คนก็คือค่าเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้เอา เอ็น พี ซี ไปด้วยนะครับ สาม ตัว ซึ่ง เอ็น พี ซี ของเราอ่ะมันจะทำหน้าที่เป็นตัวแทงให้เรานะครับ รวมไปถึงเป็นคนที่คอย buff เรานั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการที่จะเอา เอ็น พี ซี ไปเนี่ย เราจะต้องมาที่ Alma นะครับ แล้วก็มา setting อะไรตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ให้เราเข้ามาตรง setting นะครับ ก็คือ support hunter นั่นเองนะครับ ถ้าเราจะเลือกแบบว่าไม่เล่นกับคนอื่นเลยเนี่ย ให้เราเลือกเป็น only support hunter ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกว่า maximum quest คือ สี่ คน หรือสมมุติว่าถ้าเราอยากเล่นกับคนอื่นอ่ะหนึ่งคนนะครับ แล้วก็เอา support hunter ไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกปริมาณของ quest ในปาร์ตี้เราก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมแนะนำเป็น สี่ แล้วก็ Support Hunter นะครับเล่นคนเดียวก่อน เพราะตอนนี้เนี่ยไป join quest คนอื่นมีแต่ล่มกับล่มนะครับเล่นยังไม่ถึงอ่า phase สองเลยล่มนะครับต่อมาเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้ใครออกไปกับเรา ซึ่งผมก็แนะนำว่าให้เลือก สาม คนนี้นะครับเป็นอเลซ่านะครับซึ่งอเลซ่าเนี่ยเขาจะใช้อาวุธหลักเป็น Lance ซึ่งเขาจะทำหน้าที่เป็นแทงค์ให้กับเรานะครับส่วนมีน่ากับไคเนี่ยจะเป็นคนที่คอย support เรานั่นเองนะครับแล้วเราเป็นตัว damage นะครับไคเนี่ยเขาจะใช้เป็น Hunting Horn แล้วเขาจะวางพวกแบบ buff แล้วก็คอย heal เราด้วยนะครับส่วนมีน่าเนี่ยก็จะคอยใช้ item ให้เราด้วยนะครับจริงๆ ถ้าจะเอา damage จริงๆ ก็เปลี่ยนเป็นไคออกก็ได้นะครับแล้วก็มาใส่เป็นโอลิเวียหรือว่าจะเอาเป็นโอลิเวียแลกกับมีน่าแลกกับไคได้เหมือนกันนะครับแต่ผมแนะนำไคมีน่าแล้วก็อเลซ่านะครับซึ่งมันจะมี mechanic เหมือนกับเบฮิมอสนะครับนั่นก็คือถ้าเราไปตีที่หน้ามันอะเราตีไปสักพักมันจะขึ้นด้านขวานะครับว่าตึ๊ดตึ๊ดอเลซ่า gain enmity นะครับก็คือมันจะจ้องเรานั่นเองนะครับมันจะเป็นเหมือนเบฮิมอสเลยก็คือมีคนลากมอนเอาไว้นะครับมีคนแทงเอาไว้ ซึ่ง mechanic นี้เนี่ยจะทำได้โดยการไปตีหน้ามันนะครับถ้าใครเล่นเป็นสายแทงก็แนะนำเลยนะครับว่าตีหน้าอย่างเดียวนะครับแต่หน้ามันก็เป็นจุดที่ตีแรงที่สุดอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าถ้ามันมีคนดึงไปแล้วนะครับถ้ามันมีคนดึง enmity ไปแล้วเนี่ยก็ให้เราไปลุมขาหลังนะครับขาหลังจะเป็นจุดอ่อนสำหรับสายดาบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นค้อนเนี่ยให้ตีขาหน้าเออถ้าเป็นพวก Severing ให้ตีขาหลังนะครับ ซึ่งข้อดีอีกหนึ่งอย่างของเจ้าพวกอ่า support hunter เนี่ยก็คือเวลาเขาตายอ่ะเออเวลาเขานอนแมวอ่ะมันจะไม่ถูกนับจำนวน quest ล่มไปนะครับก็คือเขาตายแล้วเขาก็เกิดใหม่แต่เขาไม่ได้นับให้เรานะครับจะนับให้เรา เพราะฉะนั้นอ่ะเราอ่ะจะตายได้สูงสุดถึง สี่ ครั้งเลยนะครับถ้าเราเล่นคนเดียว ซึ่ง quest อ่ะมันให้เรา สาม ครั้งใช่ไหมปกติอ่ะแล้วเราไปกิน Feline Insurance อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือไปกิน insurance ที่ตรง The Grand Hub นะครับถ้าเรามากินข้าวที่ The Grand Hub เนี่ย ไม่ว่าอันไหนก็ตามนะครับ มันจะได้ skill Insurance Meal มานะครับ ซึ่ง skill Insurance Meal เนี่ยมันจะทำให้เราไม่นับการตายของเรา หนึ่ง ครั้งนะครับ นั่นก็คือเราสามารถตายใน quest นี้ได้ สี่ ครั้งนั่นเองนะครับ นอนแมวได้ สี่ ครั้ง รวมไปถึงถ้าเรากินเป็นอันนี้นะครับ เราจะติด Moxie ด้วยอีก หนึ่ง อันนะครับ ก็คือเราจะมีประมาณ ห้า ชีวิตนะครับ แต่ว่า ห้า ชีวิตเอาจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยพอนะครับ ก็แนะนำเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ เป็น Moxie Meal แล้วก็มี Insurance นะครับ Moxie เนี่ยถ้าเราโดน one shot เราจะไม่ตายนะครับ แต่ Insurance เนี่ยเราตายแล้วมันจะไม่นับให้เราแค่นั้นเองนะครับ ต่อมาผมจะมาแนะนำ skill ที่เพื่อนๆควรจะติดไปด้วยใน build ที่จะไปสู้กับโอเมก้านะครับ เป็นต้องเรียกว่าเป็น monster ตัวแรกนะครับที่ผมเองต้องมาจัด build ใหม่นะครับ เพราะว่าไม่งั้นไม่ไหวไม่รอดจริงๆนะครับ skill แรก skill หลักของเราเลยนะครับที่ผมแนะนำให้ติดไปด้วยนั่นก็คือทางฝั่งของ Guard Up นั่นเองนะครับ skill Guard Up เนี่ยมันจะทำให้เรา guard skill ที่ guard ไม่ได้ได้นะครับแต่ถ้าเลเวลสูงขึ้น มันก็จะลด damage ที่ได้รับลงด้วยนั่นเองนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยผมแนะนำให้ติดเลเวลหนึ่งนะครับติดเลเวลหนึ่งเอาไว้สำหรับอาวุธที่การ์ดได้นะครับแต่อาวุธที่การ์ดไม่ได้เนี่ยก็ไม่จำเป็นนะครับมันจะมี skill หลายๆ skill ที่กันไม่ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นไอ้ท่า laser beam ของมันอะท่านี้เนี่ยกันไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราใส่ skill การอัพไปเราจะไปดันกับเลเซอร์ได้นะครับ ต่อมานะครับ skill ที่ผมแนะนำให้ติดไปด้วยนะครับนั่นก็คือกินเร็วกับกินฟรีนั่นเองนะครับกินเร็วเนี่ยก็คือจำเป็นมากๆนะครับเราแทบจะไม่มีเวลาหายใจนะครับถ้าเราไม่ใส่กินเร็วไปเนี่ยดับแน่นอนนะครับผมแนะนำว่าใส่กินเร็วไปด้วยนะครับก็คืออ่า skill นี้นะครับ Gobber Speed Eating นั่นเองนะครับ gem ชื่อ Gobber นะครับอีกหนึ่ง skill ที่ควรจะติดไปด้วยนะครับนั่นก็คือทางฝั่งของกินฟรีนะครับผมบอกเลยว่ายาเนี่ย หดไวมากนะครับยาที่สะสมมาก่อนหน้านี้นะครับแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ ต้องต้องไปฟาร์มยากันแล้วนะครับผมใช้เกือบหมดแล้วอืมก็เลยแนะนำเป็นใส่กินฟรีไปด้วยนะครับหรือถ้าใครใจดีนะครับก็ใส่ skill friendship หรือว่ากินให้คนอื่นกลายเป็นสาย buff ไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าไม่ต้องก็ได้นะครับถ้าเราเล่นคนเดียวเพราะ เอ็น พี ซี มันตายไม่เป็นไรนะครับก็คือเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับต่อมานะครับอีกหนึ่ง skill ที่ผมคิดว่าจำเป็นเลยนะครับก็คือ skill กลิ้งไกลนั่นเองนะครับ Evade Extender ถ้าเพื่อนๆเล่นเป็น build set meta ที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับเราจะใส่ถุงมือของเลดาวแบบแกมมานะครับแล้วมันจะได้ skill กลิ้งไกลเลเวลสองอยู่แล้วนะครับผมใส่ gem เบกหนึ่งให้เต็มเลเวลสามเลยนะครับสาเหตุที่ผมแนะนำให้ใส่ skill กลิ้งไกลเอาไว้ด้วยเนี่ยเป็นเพราะว่า skill ของโอเมก้านี่มันกว้างมากนะครับเวลามันยิง missile ลงมาที่พื้นหรือไม่ก็มันวางไฟที่พื้นนะผมแนะนำว่าให้ใส่กลิ้งไกลไปด้วยเราจะได้กลิ้งหลบ skill มันได้ทันนะครับเออมันช่วยผมได้หลายครั้งมากเลยนะกลิ้งไกลเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับ ส่วนนอกจากนี้ก็เป็น skill สาย damage นะครับหรือว่าเราจะ รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับผมแนะนำอีกหนึ่ง skill ก็คือ protection ก็ได้เหมือนกันนะครับ skill อ่า divine blessing นะครับ เราสามารถเอา skill ตรงนี้ออกได้นะครับใส่เป็นอ่า protection skill นี้ไปก็ได้นะครับ max ที่ level สามเลยก็ลด damage ที่ได้รับจากโอเมก้าได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับถ้าใส่กันไฟไปได้เนี่ยจะได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าโอเมก้ามันใช้ท่าไฟเยอะมากนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่แนะนำให้เอาไปนะครับก็คือ Rock Steady Mantle นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้เราตายยากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วเราจำเป็นจะต้องใช้ตอนที่ตีแมงมุมด้วยนะครับผมแนะนำว่าให้เอา Rock Steady แล้วก็เก็บ Rock Steady ไว้ใช้ตอนตีแมงมุมนะครับเพราะว่าอ่าถ้าเราตีแมงมุมไม่ตายเราก็จะตายยกตีนั่นเองนะครับ <laughs> อ่ะมามาดู mechanic ของมันกัน ท่าแรกของมันก็คือ Rocket Punch นั่นเองนะครับท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าที่มันปล่อยจรวดหมัดออกมาชกเรานะครับแล้วมันจะเป็นจรวดติดตามเป็นหมัดติดตามมาที่เรานะครับท่านี้หลบไม่ยากนะครับเราวิ่งไปไกลๆมันก็หายนะครับแล้วมันก็ระเบิดไปเองนะครับอันนี้วิหนึ่งวิธีหลบแต่วิธีหลบที่ง่ายกว่านั้นก็คือให้เราแค่ตีมันนะครับเราตีแค่ฮิตเดียวให้โดนนะครับผมแนะนำว่าวิธีการตีมันง่ายๆเนี่ยก็คือให้หาท่าที่แบบ เป็นการเสยขึ้นข้างบนนะครับของดาบโล่มันจะมีท่าที่เหวี่ยงขึ้นข้างบนนะครับหนึ่งท่า ดาบใหญ่ก็ท่า offset ของเขานะครับที่เป็นการเสยดาบขึ้นข้างบนทุกอาวุธจะมีท่าที่เสยขึ้นข้างบนอยู่แล้วนะครับก็ลองเลือกดูนะครับว่าจะใช้ท่าไหนในการตีไอ้หมัดอันนี้นะครับหรือไม่คนไหนป้องกันได้ก็กันได้เหมือนกันนะครับ ท่าต่อมาของเขาก็คือท่าที่มันพ่นไฟออกไปสี่ทิศทางรอบตัวมันนั่นเองนะครับซึ่งท่านี้เนี่ยวิธีการหลบก็คือเราจะต้องยืนตรงขามันนะครับมันจะพ่นออกแบบเป็นสี่ทิศอะแล้วมันจะพ่นติดกันสองครั้งนะครับแล้วมันก็จะหันตัวนิดนึงเปลี่ยนทิศทางนะครับก็คือเราจะต้องหลบนะครับครั้งแรก มันพ่นตรงไหนให้เราเลื่อนจากตรงนั้นไปมันจะมีพื้นที่ว่างอยู่ระหว่างขาของมันนะครับก็คือให้เราอยู่ตรงขาของมันนะครับเวลามันพ่นไฟแล้วหลังจากที่มันพ่นครั้งแรกเสร็จแล้วปุ๊บก็ให้เรากลิ้งตามขามันไปนะครับเราก็จะไม่โดนครั้งที่สองนั่นเองนะครับแต่ท่านี้หลังจากที่มันเข้าสู่เฟสสามแล้วนะครับมันจะพ่นติดกันสามครั้งนะครับเออก็ลองดูนะครับหลังจากที่มันใช้อันติเนี่ยมันจะใช้สามครั้งนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูก็ต้องซ้ายขวาซ้ายนะครับหรือขวาซ้ายขวานะครับประมาณนี้ลองลองดูกันนะครับเป็นอีกหนึ่งท่าที่แรงมากแล้วก็น่ารำคาญแล้วก็หลบยากมากนะครับถ้ามันใช้ท่านี้พร้อมกับท่าอื่นๆเนี่ยคือโคตรโหดนะครับหลบยากมากจริงๆท่านี้ก็ลองลองฝึกกันดูหน่อยนะครับ ท่าต่อมาก็คือ laser beam นั่นเองนะครับที่มันยิงออกข้างตัวมันสามารถยิงออกข้างตัวได้สี่ทิศทางนะครับด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับมันจะยิงพร้อมกันสี่ครั้งเลยก็ได้นะครับบางครั้งแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะยิงครั้งเดียวนะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยหลบไม่ยากเหมือนกันนะครับถ้าเราอยู่ใต้ตัวมันเราจะไม่โดนนะครับแต่ถ้าเราอยู่ไกลจากมันเนี่ย มันป้องกันได้นะครับรวมไปถึงมัน มีร่องระหว่างเลเซอร์ให้เราลองเล็งดีๆนะครับถ้าเราอยู่ยิ่งไกลร่องมันก็จะยิ่งห่างนะครับมันก็จะหลบได้นั่นเองนะครับ ท่าต่อมาถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่าที่ค่อนข้างแรงเลยนะครับถ้าเราโดนเนี่ย ก็คือดับได้เลยนะครับกินเลือดไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งๆที่ Defense ของผมนี่เต็ม max แล้วนะครับท่านี้ก็คือท่าที่มันพุ่งชนนั่นเองนะครับท่านี้ให้เราสังเกตจากเสียงก็ได้นะครับรวมไปถึงให้เราดูที่ตูดมันนะครับถ้ามันกำลังจะพุ่งเจ็ตไปชนเราเนี่ยฟุบมันจะมีมีเจ็ตติดที่ตูดมันนะครับเจ็ตมันจะติดที่ตูดแล้วมันจะพุ่งฟุบไปข้างหน้านะครับซึ่งท่านี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะพุ่งสองครั้งนะครับแต่ท่านี้ถ้าเรากันติดเนี่ยมันจะเป็นการอ่า power clash นะครับมันจะเอาหมัดออกมาชนกับเรานั่นเองนะครับก็แนะนำว่าถ้าเห็นว่ามันจะใช้ท่านี้ให้ป้องกันนะครับอืม อีกหนึ่งท่าที่ค่อนข้างแรงแล้วก็หลบยากมากเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ เอ็ม อาร์ วี Missile ของมันนะครับ Missile ของมันเนี่ยจะมีสองแบบนะครับ Missile แบบแรกก็คือมันจะยิงนัดเดียวนะครับอยู่ๆมันก็จะยิงใส่ทุกคนเลยนัดเดียวนะครับอันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีชื่อท่าอะไรนะครับมันก็ยิงเราแค่หลบออกจากวงกลมแล้วก็หลบได้แล้วนะครับ อีกหนึ่ง Missile ก็คือมันจะขึ้นด้านขวานะครับว่า เอ็ม อาร์ วี Missile ซึ่งไอ้ เอ็ม อาร์ วี Missile เนี่ยมันจะยิงทั้งหมดหกนัดนะครับเราก็คือมีหน้าที่วิ่งหรือกลิ้งออกจากวงกลมไม่ให้โดน missile นะครับนับไปหกนัดนะครับเออต้องบอกว่าเป็นท่าที่หลบยากมากๆนะครับกันก็ไม่คุ้มท่านี้ผมแนะนำให้หลบนะครับอืมยิงหกนัด ซึ่งท่านี้จะเป็นท่าที่ทำให้เราตายได้ง่ายมากๆใน phase สุดท้ายนะครับ ใน phase สี่มันจะยิง เอ็ม อาร์ วี Missile บ่อยมากนะครับ ซึ่งอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้ เอ็ม อาร์ วี Missile มันเล็กลงนะครับ ก็คือเราจำเป็นจะต้องมีคนที่ไปดึง Enmity เอาไว้นะครับ หรือว่ามีคนไปดึงสายเอาไว้นั่นเองตีหน้ามันนะครับ ถ้ามีคนที่ไปดึง Enmity เอาไว้นะครับ เอ็ม อาร์ วี เนี่ยมันจะยิงแค่เฉพาะคนที่ดึง Enmity เอาไว้เท่านั้นนะครับ คนอื่นก็คือ free damage อยู่ข้างหลังได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีคนดึงสายเอาไว้ มันจะยิงทุกคนพร้อมกัน หก นัดนะครับ และ missile อีกหนึ่งอันก็คืออ่า Mustard Bomb นะครับ ท่านี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งท่าที่ต้องบอกว่าผมตายกับมันบ่อยมากนะครับ Mustard Bomb มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันจะเป็นแบบสัญลักษณ์อยู่บนหัวเรานะครับ แล้วไอคนที่โดน Mustard Bomb เราจะต้องวิ่งออกจากเพื่อนนะครับ วิ่งไปไกลๆเลยไปไหนก็ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นมันจะยิง Mustard Bomb มาใส่เรา หลังจากที่มันยิงมาใส่แล้วไอ้วงตรงนั้นอ่ะมันจะติดไฟนะครับ ซึ่งไฟนั้นแรงมากนะครับ เราต้องไม่เข้าไปอยู่ในไฟนั้นนะครับ ผมตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกัน นึกว่าเป็นแค่ไฟสวยๆงามๆนะครับ เดินเข้าไปก็คือดับนะครับ แป๊บเดียว คนที่โดนวิ่งวิ่งวิ่งไอ้ Mustard Bomb เนี่ยก็คือให้วิ่งออกจากปาร์ตี้นะครับ ประมาณนั้นเลย ท่าต่อมาก็คือ laser beam ของมันนั่นเองนะครับ ไอ้ท่า laser beam นี้เนี่ยเป็นท่าที่แรงมากนะครับ แนะนำว่าต้องหลบให้ได้หรือไม่ก็ต้องป้องกันนะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยมันเป็นท่าที่กันไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะป้องกันได้เราจำเป็นจะต้องใส่ skill guard up นะครับ ซึ่งถ้าเราใส่ skill guard แล้วเวลาเรากดป้องกันเวลามันยิง laser beam มาเนี่ยเราจะทำการไปดันกับเลเซอร์นะครับเออแต่ damage ก็ยังลดลงเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ลด damage นะครับเรา damage ได้รับเต็มๆเหมือนกัน แต่ก็เบาลงนิดหนึ่งนะครับซึ่งวิธีการหลบท่านี้เนี่ยถ้าใครเป็นอาวุธที่กันไม่ได้นะครับเราจะเป็นจะต้องหาให้เจอนะครับว่ามันจะหันซ้ายหรือหันขวา ซึ่งไอ้ beam นี้เนี่ยถ้ามันมีคนที่ติด Enmity อยู่โอเมก้ามันจะยิงไปใส่คนที่ติด Enmity นะครับหรือคนที่ดึงสายเอาไว้ แล้วถ้าคนที่ดึงสายวิ่งไปทางขวา มันก็จะหันไปทางขวาเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องวิ่งออกจากคนที่ติด Enmity อยู่นะครับหรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจำเป็นจะต้องวิ่งไปที่ด้านหลังมันนะครับหรือว่าใต้ตัวมันนั่นเองนะครับแต่ถ้าเนี้ยจริงๆแล้วถ้าเราหลบเป็นนะครับมันก็จะเป็นการเปิด Opening ให้เราเข้าไปใช้ skill ของ Pictomancer ก็ได้นะครับ skill ที่แบบล่านานๆหรือเราจะลงท่าใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะครับไม่กันก็ต้องวิ่งไปหลบหลังตัวมันนะครับแต่ท่านี้เนี่ยถ้าจะให้วิ่งหลบจริงๆเลยเนี่ยหลบไม่ได้นะครับมันหันค่อนข้างเร็วเลยเหมือนกันเราต้องวิ่งเข้าไปที่ตัวมันเท่านั้นนะครับเท่าที่ผมลองทำดู อีกหนึ่งท่าที่หลบค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับท่านี้ก็คือท่าที่มันพ่นน้ำแข็งลงมาที่พื้นใต้ท้องมันนะครับเวลาเราตีมันเนี่ยอยู่รอบขามันแล้วมันจะพ่นน้ำแข็งออกมานะครับท่านี้ถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับตัวที่ไม่ใช่ตัวม่วงอ่ะ มันจะเป็นการพ่นไฟแทนนะครับแต่พอเป็นตัวม่วงอ่ะเหมือนกับว่ามันเป็นสแกนพลังมาจากจินดาฮาร์ดแล้วนะครับมันจะกลายเป็นพ่นน้ำแข็งออกมาใต้ท้องมันซึ่งท่านี้สมมติถ้าเราโดนอ่ะเราจะติด Frostbite นะครับแล้ว Frostbite อ่ะมันแก้ได้โดยการใช้ Cleanser นะครับให้เราติด Cleanser เอาไว้ด้วยนะครับซึ่งมันเป็นไอเทมที่เป็นขวดสีฟ้าๆนะครับอันนี้จะเอาไว้แก้ใยแมงมุมกับเอาไว้แก้ Frostbite นะครับสองอย่างให้เราติดเอาไว้ด้วยแล้วเวลาถ้าเราติดท่านี้โดนท่านี้ให้เรากดตัวของไอกินยา auto อ่ะปุ่มกินยา auto มันจะใช้ Cleanser ให้เราเลยนะครับแค่แค่ให้เราเก็บไว้ใน อ่ากระเป๋าของเรานะครับ หลบไม่ยากแต่ถ้าโดนเนี่ยก็คือมีโอกาสดับนะครับถ้าเราไม่มียาแก้เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันจะลงท่าต่อทันทีเลยนะครับ อีกหนึ่งท่าที่เป็นท่าที่หลบยากมากๆเลยนะครับนั่นก็คือท่าเลเซอร์ครึ่งวงกลมของมันนั่นเองนะครับท่านี้ถ้าเป็นในเกม Final Fantasy หลบง่ายนะครับเพราะเราจะรู้ว่ามันใช้ไปข้างไหนแต่ในเกมนี้เนี่ยเราดูยากมากนะครับว่ามันจะใช้ไปข้างไหนก็คือเราจำเป็นจะต้องอ่านนะครับว่ามันใช้ท่าอะไรก่อนที่มันจะใช้ท่าตามันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับแล้วมันก็จะไล่อารมณ์แบบสั่งคำสั่งใช้ของมันนะครับวิ่งวิ่งวิ่งจะมีฟังเสียงแบบเหมือนเสียงอ่า The Matrix อ่ะเออเสียงตัวหนังสือวิ่ง ประมาณนั้นนะครับแล้วข้างๆจะขึ้นว่ามันใช้ท่า Larboard Wave Cannon หรือว่า Starboard Wave Cannon นะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นตัวบอกนะครับว่ามันจะใช้ข้างซ้ายหรือข้างขวา ถ้ามันขึ้นว่า Larboard นะครับตัว L เนี่ย Larboard แปลว่ามันจะใช้ข้างซ้ายของตัวเองนะครับ มันจะใช้ข้างซ้าย Starboard มันจะใช้ข้างขวานะครับ อันเนี้ยยากมากนะครับต้องอ่านแล้วก็ต้องจำว่ามันจะใช้ข้างไหนนะครับแล้วท่านี้กันไม่ได้นะครับหลบยากมากตอนแรกๆนี่คือตายกับท่านี้บ่อยมากนะครับก็แนะนำว่าถ้าขี้เกียจอ่านหรือว่าอะไรก็ใส่การอัพนะครับใส่การอัพก็คือจะทำให้กันได้แต่ก็ยังแรงอยู่ดีนะครับแล้วท่านี้หลังจากที่ผ่านไปถึงเฟสสามนะครับ มันจะใช้สองครั้งนะครับก็คือจากครึ่งวงกลมมันจะกลายเป็นวงกลมนะครับมันจะหมุนหนึ่งครั้งพอมันหมุนเสร็จปุ๊บ หน้ามันจะกลายเป็นอีกด้านหนึ่งใช่ไหมมันก็จะหมุนอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมกันเป็นหนึ่งวงกลมนั่นเองนะครับถ้าเราหลบครั้งแรกได้แล้วก็ให้เราหลบครั้งที่สองด้วยนะครับหลังจากเฟสสาม ซึ่งโอเมก้าเนี่ยหลักๆแล้วมันจะมีทั้งหมดสี่เฟสนะครับก็คือ map หนึ่ง map สอง map สามใช่ไหมครับพอเป็น map ที่สามอ่ะมันจะ แบ่งออกเป็น สามจุดหนึ่ง กับ สามจุดสอง แล้วกันนะครับ สามจุดหนึ่ง ก็คือปกตินะครับแค่อยู่ใน map ที่สามแต่ สามจุดสอง อ่ะก็คือหลังจากที่ มันใช้ ulti ไปแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะยากขึ้นเยอะมากๆนะครับใน map ที่สามเนี่ยมันจะมีพวกหินย้อยค่อนข้างเยอะนะครับเราก็แนะนำว่าใช้ไอ้พวกหินย้อยเนี่ยให้ครบทุกอันนะครับให้โดนนะครับแต่ว่าก็ใช้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับแนะนำว่าคนที่แบบเล่นเป็นสายแทงนะครับให้เราลากไอ้เจ้าโอเมก้าเนี่ยไปอยู่ตรงที่ มีหน้าผานะครับมันจะมีหน้าผาอยู่อันนึงก็คือลากเข้าไปแล้วก็ดึงให้หน้าผาหล่นลงมาใส่มันมันก็จะล้มนะครับรวมไปถึงทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันนะครับที่ map สุดท้ายก็เหมือนกันนะครับจะมีหินย้อยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับไอหินย้อยที่เราเอาไว้หลบ ulti จินดาฮาร์ดนะครับ อีกหนึ่ง mechanic ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือ mechanic shield ของเขานั่นเองนะครับโล่ของเขาเนี่ยมีหลายแบบมากนะครับซึ่งวิธีการที่จะ activate โล่ไอ้นี่เนี่ย วิธีแรกก็คือมันจะปล่อยไอตัวที่เป็นโอเมก้าไมครอนออกมานะครับเป็นตัวเล็กๆอ่ะที่มันเดินๆอยู่เต็มพื้นเลยนะครับที่เป็นระเบิดมาโดนเรา มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะที่เป็นตัวที่เรืองแสงไอตัวที่เรืองแสงอ่ะถ้าเราไปตีมันตายมันจะสร้างโล่ออกมานะครับอันนี้คือหนึ่งวิธีอีกหนึ่งวิธีก็คือเราไประเบิด wound ที่หน้าของโอเมก้านะครับ ถ้าเราตีหน้ามันไปเรื่อยๆแล้วมันกลายเป็น wound นะครับแล้วเราใช้ Focus Strike โล่มันก็จะเปิดตรงหน้าของมันเลยนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีข้อดีมากๆก็คือให้เราลุมตีหน้าของมันนะครับอันนี้ก็คือ วิธีที่จะจัดการแล้วก็เปิดโล่มันได้ง่ายๆนั่นเองนะครับ ส่วนอีกหนึ่งวิธีนะครับถ้าเรา break part ของโอเมก้าเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนบางอย่างหล่นลงมาบนพื้นนะครับ ถ้าเราไปหยิบไอชิ้นส่วนนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะได้เป็น shield ที่เข้ามาอยู่ใน Slinger Pod ของเรานะครับเรายิงไปตรงไหนมันก็จะกลายเป็นโล่เปิดออกมาเลยนะครับ เก็บไว้ใช้ตอนที่มันใช้ ulti หรืออะไรก็อะไรประมาณนั้นนะครับ และอีกหนึ่ง mechanic สำคัญที่สุดของโอเมก้านั่นก็คือตอนที่มันใช้ ulti ใน map ที่สามนั่นเองนะครับหลังจากที่เรามาถึง map ที่สามแล้วเราตีกับมันไปสักพักนะครับแล้วโอเมก้ามันจะบินไปตรงกลาง map นะครับแล้วก็ปล่อยลูกออกมาเต็มเลยนะครับรวมไปถึงมันจะเรียกเนเซล่าออกมานะครับอ่าไอเนเซล่าร่างโคลนส่วนตัวมันเองเนี่ยก็จะไปชาร์จใช้ท่า ulti หรือว่าซูเปอร์โนวารอเราอยู่นะครับหน้าที่ของเรามีอย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็คือตีเนเซล่าให้ตายนะครับหลังจากที่เนเซล่าตาย เราจะทำการสร้างโล่ป้องกันอันใหญ่ออกมานะครับเพื่อที่จะป้องกัน ulti สุดยอดหรือว่าซูเปอร์โนวาของโอเมก้านั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าใน map อ่ะมันจะมีปล่อยทั้งตัวของไอ้แคคทัวออกมานะครับไอ้ต้นกระบองเพชรเราสามารถไปเตะต้นกระบองเพชรได้นะครับหรือว่าใช้ Slinger ก็ได้มันก็จะทำ damage เพิ่มเติมนะครับรวมไปถึงไอ้เจ้าตัวดอกไม้ที่มันพ่นพิษนะครับไอ้เจ้าตัวที่เป็นดอกไม้แฟนตาซีพ่นพิษอ่ะให้เราลากเนสล่าไปตรงนั้นนะครับมันจะพ่นพิษพ่นตัวของพาราออกมานะครับทำให้เนสล่าติดชาเราจะสามารถลง damage ได้รัวๆนั่นเองนะครับรวมไปถึงถ้าเอา safe safe เลยผมว่าเก็บตัวของ Rocksteady Mantle เอาไว้นะครับจะทำให้เราทำ damage แบบรัวๆโดยที่ไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะใช้ท่าอะไรใส่เรานะครับเนโซล่าเพราะเนโซล่ามันก็โหดอยู่เหมือนกันนะครับแนะนำให้เอาอาวุธอีกหนึ่งอาวุธเป็นอาวุธธาตุไฟไปนะครับเพราะว่าเอาไว้ตีเนโซล่านี่เองถ้าเราตีเนโซล่าไม่ตายนะครับก็แน่นอนนะครับดับยกตีครับผมแล้วหลังจากที่มันใช้ ulti แล้วนะครับการใช้ท่าทุกท่าของโอเมก้าก็จะโหดขึ้นนะครับอย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือถ้าพ่นไฟที่ท้องออกมาสี่ทิศอันนี้จะใช้สามครั้งนะครับจากสองเป็นสามรวมไปถึงถ้าพุ่งชนด้วยนะครับมันจะพุ่งสองครั้งตอนแรกอะ่ะแล้วหลังจากนี้มันจะพุ่งพุ่งสามครั้งนะครับก็กันกันดีๆ คิดว่า mechanic ของโอเมก้าทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่าก็ต้องลองหลบให้ได้นะครับท่าทุกท่าของมันเนี่ยคือโดนแล้วก็ดับโดนแล้วก็ดับนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนมีทริคอะไรที่อยากจะแนะนำก็มาแนะนำเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมเองตอนนี้ก็ยังไม่ผ่านแบบ Savage เหมือนกันนะครับคนที่ผ่านแล้วมาแนะนำหน่อยว่าทำยังไงให้เราตีมันตายนะครับอีกหนึ่งปัญหาที่ผมเจอนะครับก็คือหลบท่าได้หมดนะครับแต่สุดท้ายแล้วตีมันไม่ตายนะครับหมดเวลาซะก่อนมันให้เวลาแค่สามสิบห้านาทีนะครับผมไปถึงเฟสสี่นะคือในเฟสสี่นี่คือยากมากนะครับแทบจะไม่มีจังหวะได้ตีเลยนะครับเพราะว่าไม่มีคนดึงสายให้ มีแต่การหลบท่าอย่างเดียวในเฟสสี่วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ดึงน้ำแข็งย้อยใส่นะครับสุดท้ายก็หมดเวลานะครับไม่ผ่านอืมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆกันนะครับแล้วก็ลองมาแชร์มาลองหาวิธีจัดการเจ้ามอนตัวนี้กันนะครับถ้าใครมีวิธีอะไรดีๆก็มาแนะนำกันได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mattmass นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ